ใจจักรพรรดิตอนที่38ช้างนั้นโชว์เจ้าของหอเผยหนวนพอดรอาราอคคณีไม่ได้อยู่ร่างกายถูกปู่เจีย้ยแล้วแสงเรืองนั้นก็ไค่อยๆเลือนหายและเพียงไม่นานก็กลับไปมีสีมองทึบเช่นเดิม ต้นใเยกกำมันไว้ในอุ้งมือนอนเอนกายเมอลอยอยู่บนเตียงคนเดียวสายตาจับจ้องไปที่หลังคาเตียงโดยไม่มีความรู้สึกง่วงงุนแม้แต่น้อยคนว่วงกาสู่ช่วงครึ่งคืนหลังเขาก็ออกจากโรงเตียมตั้งใจว่าจะออกไปหย่อนใจข้างนอกสักหน่อยแต่ไม่ทันจะรู้ตัวก็มาถึงประตูวังแล้วยังคงเป็นเส้นทาง กับประตูที่คุ้นเคิและยังคงมีราชองครักษ์เฝ้าอยู่เพียงไม่มากเช่นเคยพอได้ยินเสียงฝีเท้าชูเย็นก็ลืมตากลื่นไปกราบไม่ได้ส่งเสียงอะไรออกมารู้ด้วยหรือว่าเป็นข้าก้นระเย็น,นั่งอยู่ข้างเตียงชูเย็นมองดูเขาเป็นอะไรไปหรอไม่มีอะไรก็แค่นอนไม่หลับต้วนไปเย่ยกล่าวชูเย็นยิน้มดังนั้นก็เลยมาควนเวลานอนของคนอื่นหรือ ท้นไปเย่เ่ยว่าข้าเอาสุรามาด้วยชุยเห็นลุกขึ้นนั่งบนเตียงสุราอะไรสุราอินกวางท้วนไปเย่กล่าวค่อนข้างแหลงมักเองอีกเรือชุยเห็นยื่นมือท้อนไปเย่บิดเปิดจุกถุงหนังบรรจุสุราใบเล็กแล้วส่งให้ชุยเห็นจิบอีกหนึ่งก่อนจะนิ้วหน้าสุราชนนี้ดื่มมากไปไม่ดีต่อร่างกายดังนั้นถึงไดเอามาเท่านี้ท้วนไปเย่กล่าว หากตอนไม่หลับพลิกไปพลิกมาก็สามารถใช้มันปลดปล่อยความกังวลได้ชเหยียนสายหัวไม่ให้ดื่มจากนี้ไปก็ไม่ให้ดื่มด้วยก็ได้ก็ได้ไดต้นไปเย่ไม่ได้แข็งขืนเดิมทีเขาก็ไม่ได้มาเพื่อดื่มสุราอยู่แล้วผู้เถอะต้องมีเรื่องอะไรแน่ชเวยเยนบางถุงหนังบรรจุสุราไว้ด้านข้างเป็นอะไรไปหรอคือนนี้ดาราอคนีสองแสงอีกแล้วต้นไปเย่กราบด้วยท่าทีลังเล ชูยเย็นประหลาดใจพระอะไรมายอมยรับเจ้าแล้วเรือต้นไปเย่ไม่อยากกดถึงถูไปเจียเลยจริงๆชุหยเย็น,นหน้าไม่ดีระช่อใช่ว่าจะไม่ดีเพียงแต่ไม่สบายใจต้นไปเย่รู้สึกปวดหัวจากนั้นก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังคร่าวๆหนึ่งรอบชุวยเย็นข้าต้นไปเย่กล่าวว่าข้าจะสืบสาเหตุให้กระจ่างแน่ เป็นไปได้นห,นหรือไม่ว่ามันเป็นเพราะข่ากับยติของเจ้าคนนั้นต่างก็เคยติดต่อคนมาจากเฉาหยาช่วยยันครุ่นคิดต้นไปเยี่ยตัวแยงทันควันเขาไม่ใช่ยอิค่าช่วยยันชกอกเขาหนึ่งหมัดฟังครึ่งรปโยคกกลังสิต้นไปเย,ยี่ยไปยักหน้าเป็นไปได้พอคิดดูเช่นนี้ก็รู้สึกสมายให่ขึ้นเยอะเลยหากเป็นเช่นนี้ที่ใช่ฟานอันพูดในวันนั้นว่า คนที่สามารถทําให้ดาราอคนิสองแสงได้ล้วนสิ้นชีวิตยอยู่ที่ชาวอยอนั้นก็เริ่มเข้าเขาแล้วชุยเย็นกล่าวจริงสิจะมีอีกเรื่องก่อนที่จะเข้านอนได้ส่งคนไปตรวจสอบดูข้าหลวงประจำบนทนชางนานโจคืออีสูไต่เต้าทีละก้าวขึ้นมาจากตําแหน่งนายอำเภอผลงานไม่นับว่าโดดเด่นแต่ก็ไม่ได้มีความผิดเยนหลวงด้วยดูแค่บันทึกก็ไม่เห็นอาจเห็นอะไรได้ อีสู่หรือต้วนไปเยะเอ,อ๋ยดีข้าจะไปสืบดูชุ่ยยันเอ็นกายกลับลงไปบนเตียงตอนนี้ตาสว่างแ้วจะพูดเรื่องอะไรกันอีกต้นไปเย,ย่ถามว่าถูกควรจนตื่นไม่โกรธหรือไม่ใช่เด็กน้อยสัก,กนหน่อยชุ่ยยันเนื้อขำอย่างนี้ดีเองต้นไปเยเอ็นลงข้างกายเขาถ้าอย่างนั้นเรามาทําเรื่องผู้ใหญ่กันไหมชุ่ยยันนอนคว่ำอยู่บนเตียงเอ,อ่ยด้วยท่าทีเกียรตราน สต้นรบเย,ยกกล่าวว่าสีชุยยันทุกิิะเข้าในผ้าหมอางหัวระต้นรบเย,ยีตบหลังเขาเบาๆและหัวระตามพอเห็นเขาเช่นนี้หัวใจก็ กลับพองโตมาอย่างฉับพันโดยไร้สาเหตุสือ่สีไปพักผ่อนใน,นครคาวน่าจะเปลี่ยนคนเฝ้าประตูหลังจากชุยโนระเสร็จไปหน้าผานแดงซ่านให้มีหน้าที่รับผิดชอบลงโทษโยนเจ้าขนาดเย็นโดยเฉพาะ ไม่ไปหอกสำนักเย็นนะข้ายอยู่กับเจ้าที่นี่ต้นไปเยี่ยมมองเขาหากว่ากลับคืนั้นแล้วก็รวมเมื่อไรถึงพบหน้ากันอีกซีนาชุยเย็นพันแข่งข้างเอาละเอาละไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วต้นไปเยื้ยอลงนอนข้างกายชุยเหียนหลับเสือเถิดข้าจะอยู่เป็นเพื่อนเจ้าชุยเย็นเอ่ยถามซึงบ่าวเมื่อไรจะกลับชีนานต้นไปเยี่ยกล่าวว่า อย่างน้อยต้องสืบเรื่องความเกี่ยวพันระหว่างเฉาเหยาวกับดาราอักนณีให้กระจ่างแจ้งเสียก่อนยังมีเรื่องภูเขาอีกวนกับหลานอีจานในเมื่อใช่พันอันคีดจะนําเกมหมากดาราอักนณีออกมาลอกเขาให้ปรากฏตัวก็อธิบายได้ว่าคนผู้นี้มีความเกี่ยวโยงกับดาราอักนณีด้วย ใช้เวลานานเท่าไรชูเหยียนถามอีกเรื่องนี้บอกแน่ไม่ได้ต้นไปเยีก่กุมออีฝ่ายขึ้นมาชิดริมฟีปากเร็วหน่อยก็สาเดือนหเดือนช้าหน่อยก็สามปี5ปีนานกว่านั้นก็หปี10ปีถึงตอนนั้นชีนันหวังก็ไม่เป็นแล้วจะพาเจ้าประจีามา้าชมบุพพาชดเชยเอาความสุขเสรีของหลายสิปีนี้คืนมา กระบอกตาชฉียนพรันร้อนผ่ายิ้มกรบเกินกล่าวผ่านไปอีก3 0 5สิบห้าปีก็กลายเป็นตาแก่แล้วแน้วเป็นอย่างไรล่ะท้วนปะเยอเอ๋อยเจ้าก็แก่เช่นกันเราสองต่างฝ่ายก็ไม่กังเกียจเดือดฉันชุียนพัะเขาออกคิดพลิกกายได้กยักาถูกดึงเอาไว้จากนั้นก็ถูกลูกไหลเค้าวเกิงครั้งแล้วกระเราล่วงเข้าสู่อ้อมกอด ภายในถมหนักเงียบสงัดยิ่งสองคนไม่มีผู้ใดกล่าวกะไรพอสัมผัสเห็ว่าแผ่นอกของตนพันเปียกชื้นต้วนไปยึยกรอดคนในอ้อมแขนแน่นยิ่งขึ้นนอกค้องพายุ นโหมกระหน่ำเปลวเทียนถูกลมเป่าจนดับท่ามกลางความมืดมิดคล้ายยินเสียงหัวใจของอีกฝ่ายเต้นตึกตึกทักๆักตุกต้นไปเย,ยรู้ดีว่าสิ่งที่ตนปรารถนาไม่ได้มีเพียงเท่านี้แต่ก็รู้ว่าหากคำมากกว่านี้เกรงว่าภายหน้าจะยิ่งมีอถรรักท่ามใจจากไปอย่างไรเสียสถานะของทั้งสองเช่นนี้ถึงแม้หัวใจสื่อถึงกันต่างฝ่ายต่างช่เหลือ แต่พอพูดถึงเรื่องคองคู่ช่วยชิดขึ้นมาค่อนข้างจะเป็นการคาดหวังที่สูงเกินไปจริงๆเมื่อรู้ว่าผ่านไปนานแค่ไหนแล้วในสุดลมหายใจของคนเนี่ยอ้อมแขนก็เปลี่ยนเป็นเนิบหน้าขึ้นมาเสียทีท่นใปเย่ช่วยกลุ่มพระหหมให้เขาจนเรียบร้อยจากนั้นจึงค่อยสวมกอดคนเข้ามาในอ้อมแขนอีกครั้งริมฝีปากไล้ผ่านเพียงแ่วเ,เบาคนหนึ่งสืแเส้ว่าอะไรเจตนา คนหนึ่งแกล้งว่าอย่างไม่ตื่นสามวันให้หลังต้นไปเย,ยกพาต้วนเหยาออกเดินทางไปด้วยกันมุ่งไปยังชางนานโจนัน,นม้อยีย๋เองก็พาถูปูเชียไปที่ภูเขาอีกวนเพื่อสืบหาความจริงสิ่งที่ขึ้นชื่อที่สุดของชางนานโจก็คือดอกบุตันและดอกสาวเหยาที่ปรานสะพังงดงามอยู่ทั่วทั้งเมืองต้นเหยาพอเข้าเมืองมาก็ตื่นเต้นดีใจนัก พาวางครางวางแผนว่าเย็นนี้เที่ยวเล่นที่ไหนดีต้นไปเยสั่งอาหารในหอสุรามาโต๊ะใหญ่และยังสั่งสาลาเปาไส้ถั่วแดงมาเคีงหนึ่งทังยังจ่ายเงินถึงสองเท่าเพื่อปันบรรตูขังคกอีกด้วยพ่อควายเย็นู่หน้ากระ ดานนวดแป้งนึกย้อนถึงกบในท้องนานแล้วปั้นอย่างสุดฝีมือเต๋วกาดทอดถอนใจไปด้วยว่าลูกค้าเดี๋ยวนี้ยิ่งเอาใจยากกุดทุกวันคราวก่อนตอนที่ประมุกวางจุ้ยอิงคอยปั้นไปรูปกระต่ายนั้นก็แล้วไปเถอะแต่คราถึงวันคนต้องการให้ปั้นขางกบด้วยงานเอร็กไปลึกไปล่นเสียจริงเด็กดีเจ้าดูสิรักหน้าตารูปร่างหน้าตาแบบเจ้าชอบสุดอย่างไรเล่าต้านไปเย่ส่งสรราะเปาร้อนๆให้น้องชาย ต้นเย้าเอา่ยท่าทีระแวดระวางเอ่ยว่าจะให้ไปขโมยอะไรอีกต้นไปเยเอ่ยว่าคนต้นเย้ากราบอย่างเดือดดาลท่านจะให้ข้าไปขโมยคนเนี่ยนะัดเสียงออกจะดังไปสนหยจองนึ่งความสนใจโตรอบข้างให้หันมามองผู้คนต่างพากันซุบซิบว่าสินธรรมเจญยาตกต่ำลงทุกวันเรื่องรักพาตัวคนเช่นนี้ยังหยิบยกขึ้นมาพูดอีก ท่านดูสี่ต้นเหยาโมโหพรางเตะที่ใต้ต๊ะด้วยความเดือดดาลนพูดจริงหนะ้าต้นไปเยกล่าวจริงหลิวเทียนห่งหอเฟยหลวนเจ้ารู้จักหรือไม่ข้าจะไปรู้จักได้อย่างไรต้นเหยากัดสลเป๋า ซีนันเวงรู้สึกเป็นกังวลเล็กน้อยเพราะเขาเองก็มารู้จักเหมือนกันส่วนที่ว่าทําไมก่อนหน้านี้ถึงต้องบอกรู้จักนะหรือนั่นก็ต้องดูว่าคนถามเป็นใครในเมื่อคนต้องใจเอยปากก็ร้องทั้งทีว่าแต่จริงหลิวเทียนเลดต่อให้เป็นเหยียนหลังเหยียนหลวหวังก็ย่อมต้องรู้จักเหียนหลวหวังพยาหยมมราชก็น้่งหนูจัก ถ้าท่านอยากรู้จักเจ้าหอเฟย์หลวนนั้นก็ไม่จเป็นต้องขโมยตัวคนออกมาเลยนี่หนาต้นเหยวกร,ระสงส่งเทียบเชิญสำแดงตัวตนสักแผ่นซิยังจะต้องกลัวข้าปิดประตูไล่แขกอีกหรือหอเฟยหลวนทุกสามเดือนถึงจะเปิดประตูสักหนรับงานเพียงสิบชิ้นเปิดประตูครัง้งต่อไปคือเดือนอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าต้นไปเย่เอ่ยหลายปีมานี้ยังไม่มีใคร ไม่เคยมีใครละเมืิดกฎมาก่อนลึกลับอะไรป่านนี้ก้นเหยานิ้วหน้าจะนั้นกระพร่บบนในเมื่อท่านไม่รู้จักคนอื่นเขาแล้วทำไมไม่หาคนช่วยใช้เส้นสายเสียก่อนไข้มาละ ต้องทอนม,มาอย่างยากลาบากในวันที่อากาศร้อนระอุเช่นนี้หากว่ามาเสียเที่ยวไปเย่นนะ่ะสิต้นไปเย่บอกว่าหุบปากเลยต้อนอยากก็อึง่งไปต้นไปเย่เอ่ยต่อว่าเย็นนี้ไปหอไปหลวนสนักขนลองดูก่อนว่าคนอยู่หรือไม่ต้นเหยาเฉยอากาศจูจ่จอมสมมติว่าไม่อยู่ล่ะต้นไปเย่ฟาดให้หนึ่งปาบ อย่างไรเสียอาสไพยจินก็ไม่เห็นไม่มีคนดุด่าหลังจากกินอาหารหมดทั้งโต๊ะใหญ่ต้นเยาวก็ซบอยู่ตรงหน้าต่างพลางมองลงไปข้างล่างด้วยความพึงพอใจแต่และกรลายด้วยความสงสัยว่าคนพวกนี้จะไปทำอะไรกันนะ ต้นไปเย่กว่าตามมองก็เห็นเมื่อประชาชนกำลังวิ่งไปในทิศเดียวกันดังนั้นพูดส่งส่งว่าช่วงนี้มีงานชมนุมโบตนันชมบุพาไม่สู้ชมโคมไฟใครเขาจะเลือกชมกันตอนกลางค่ำกลางเกินต้นยาวกล่าวยิ่งไปกว่านั้นดูจากสีนหน้าของทุกคนแล้วก็ไม่คล้ายจะเป็นเรื่องดีต้นไปเย่ขมหมดทิวเล็กน้อยความจริงได้รับการยืนยันแล้วแล้วไม่ใช่เรื่องดีจริงๆ พอเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนมีคนพบว่าอีซูข้าหลวงประจำมนทนชางหนังโจนั้นได้เสียวิตอย่างประหลาดในห้องหนังสือของจจนที่ว่าการเสียแล้วต้นยาวถอนหายใจถ้าทางจะมีคนชิงละมือก่อนพวก,กวเราหนึ่งก้าไปต้นไปเหยียบกระวรมีไปดูกันก่อนว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่ จนที่ว่าการถูกทหารล้อมเอาไว้นานแล้วประชาชนในรอบห้อมล้อมเป็นวงกลมพกากันสอบถามความเป็นมาต้นเป็นเยอะต้นเหยืยวกระโดดจากลานบ้านด้านหลังเข้าไปในจวนข้างในมีคนอยู่ไม่มากนอกจากภรรยาและบุตธธราอิสูแล้วจังมีเจ้าหน้าที่ทหารและนักชันสูตรอีกเสียงดังจอแจอย่างยิ่ง มองไม่ออกว่ามีเบาะแสอะไรหรือเปล่าคืนนี้ค่อยมาอีกทีเถอะต้นเหวเอ่ยต้นไปเย่พยักหน้าและออกจากจวนที่ว่าการไปพร้อมกันเพราะเดินผ่านถนนไปแล้ว3ส,สายต้นเหยวถึงกระหมดหิ้วมีคนตามมา ตอนนี้เพิ่งจะรู้ระต้นไปเย่ยแยมยิ้มถูกจับตามองตั้งแต่ตอนอยู่ในจวนที่ว่ากันแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกต้นยาวปันหมุนกายเป็นชายหนุ่มชุดขาวถือพัดในมือพูดหนึ่งทั้งยังไม่หลบซ่อนเพียงมองดูคนสวยให้ตายเยินชาอยู่เช่นนั้นชุดขาวพัดหยกคิดว่าหน้าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าหอไฟหลวนต้นไปเย่ยกล่าวเสียมารยาทแล้วท่านเป็นใครกันจริงหลิวเทียนถามต้นไปเย่ยกล่าวว่าเป็นคนของจวนจีนาน นจนชีนานหรือต้วนหวังเหี่หรือจิงหิวเทียนนิ้วหน้าเห็นท่วงท่ากรียาคนตรงหน้ากระครับคลายว่าจะใช่ว่ากระบี่ในเมือน,นั้นกลับธรรมดาสามัญเกินไปแตกต่างจากกระบี่ตัดวายุต้าหรือกันอยู่มากโข,ขต้นไปเย่กล่าวว่าไม่ขอปิดบังเปินหวังเปินหวังมาในครั้งนี้ก็เพื่อจะมาเยี่ยมเยือนเจ้าหอยจิงแต่คิดไปถึงแวดพบก,กันเช่นนี้ จิวหลิวเทียนถามว่าการตายอิสูเกี่ยวกับหวังเย,ย่หรือไม่ทนไปเย,ย่ใสหัวจิวหลิวเทียนเตือนหากไม่ได้เกี่ยวพันกันจริงเช่นนั้นข้าน้อยก็ยินดีจะเชิญหวังเย่ไปอยู่ชวราศกยอดหอคอยหลวนแต่หากเกี่ยวข้องอิสูเป็นลูกค้าของข้าถูกลูกค้าตายโดยไร้สาเหตุเช่นนี้ข้าย่อมต้องเสบรู้ความจริงจนได้ ต้นไปเย,ย่เอ่ยว่าเป็นหวังยิ่งไม่ยินดีเห็นอิสูถูกสหารเสียยิ่งกว่าเจ้าหอจริงสีพระเรื่องยังไม่ได้สืบอยู่เรื่องอันใดห,หรือ ต้นใบเยี่ยตอบว่าคนชุด,ดํำพวกนั้นจิงหลิวเทียนสายหัวโรคโมโทสันเกินไปเกรงว่าจะเดินมาสู่เส้นทางที่ผิดต้นบบเยี่ยกราขวขั้วหอเราะเจ้าห,อจ,หอจิงดูลท่าทางเรื่องมาไม่น้อยเลยคนนี้เป็นหวางคล้ายจะมาหาถูกคนแล้วจิงหลิวเทียนเอ่ยว่าหวังเยี่ยเข้าใจผิดแล้วข้าน้อยเพียงยินดีจะเชิญหวังเยี่ยดื่มสุราเท่านั้นหากคิดจะทําการการยังต้องขอให้รออีกหน่อยค่อยมาใหม่ ก่อนหน้านี้เจ้าหอจริงพูดเองมีว่าจะสืบเรื่องอีซูถูกสังหารให้กระจ่างต้นไปเยื่เลิกคิ้วบังเอิญนักที่ข้ามาหนนี้ครึ่งหนึ่งกับเพื่ออีซูทําไมถึงไม่มาร่วมมือกันเล่าจะัหนอีซูถึงสะเก,ก็ดความสนใจชีนันหวังนั่งจึงหนียวเกียนถามต้นไปเยื่ตรงไปตรงมาอย่างยิ่งขาไม่ได้สะเก,ก็ดความสนใจค่ะ แต่ไปสกิดความสนใจคนในดวงใจคาเข้าตังหากต้นเหว้าคิดในใจอ๋อไม่ทับสินจบตอนครับ